เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาแนะนำ iPhone XR ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท มือหนึ่งแต่เป็นเครื่อง demo นะครับร้านเพนกวินนะครับอันนี้ผมไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆนะครับผมมาแนะนำเพื่อนๆน้องๆที่อยากจะได้มาใช้งานทั่วไปเน้นเล่นเกมนะครับไม่ได้ซีเรียสเรื่อง ห้าจี กับหน้าจอ Full เอช ดี iPhone XR ชิป Apple A สิบสอง ตอนนี้ เล่นเกมสตรีมเกมบอกเลยว่ายังลื่นๆเนี่ยในร้านเนี่ยจะมีเครื่อง demo อยู่สองเครื่องนะครับมีสีแดงแล้วก็สีขาวนะครับน่าจะเป็นสีขาวนะครับผมราคา หนึ่งหมื่นสามพัน เองอ่ะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับแต่ถ้าเป็นราคามือสองนะครับก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับแต่ว่าเครื่องศูนย์ไทยมีประกันนะครับผม นี่ก็จะมีประกันนะครับแต่ว่ามันเป็นมือสองนะครับผม ตอนนี้ iPhone XR ราคามือหนึ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับจนถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย เนี่ยเป็นราคาในร้านตู้นะครับร้านอวกาศร้าน ฮัลโหลมาเมืองคองนะครับอยู่ที่ เอ็ม บี เค นะครับใครที่อยากจะได้มือหนึ่งเครื่องศูนย์ไทยมีประกันนะครับ เริ่มต้นที่ความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับซึ่งราคานี้ก็ยังน่าเล่นอยู่นะชิป เอ สิบสอง นะครับ ถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะครับราคามือหนึ่ง หมื่นห้าหมื่นหก นะครับ มีรุ่นหนึ่งที่อยากจะให้พิจารณาก็คือ iPhone XS กับ XS Max นะครับ XS เครื่อง demo ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับ เนี่ยตัวนี้จะได้หน้าจอ Full แล้วก็ได้กล้องมาสองตัวนะครับจุดเด่นแล้วก็เป็นชิป Apple A สิบสอง เหมือนกันแต่ถ้าอยากจะได้แบตเยอะขึ้นมาหน่อยหน้าจอใหญ่ขึ้นนะครับก็จะเป็น XS Max ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับหกสิบสี่ กิกหกสิบสี่ กิกเนี่ยถ้าหมั่นสำรองนะครับไม่ถ่ายรูปเยอะ ผมว่ามันก็พอใช้งานนะแต่ใครที่เป็นแบบสายพอนับเก็บรูปภาพเยอะๆถ่ายรูป สามสี่ พันรูปอาจจะไม่พอนะครับรันหนึ่งปีอ่ะผมแนะนำเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองร้อยห้าสิบหก กิกขึ้นไปดีกว่า คือถามว่า iPhone XR เนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับยังน่าใช้อยู่ไหมยังน่าใช้นะครับชิป เอ สิบสอง เนี่ยเรียกว่ายังแรงอยู่นะครับเล่นเกมหลายเกมเรียกว่าปรับสูตรเล่นได้แบบลื่นๆนะครับแต่ถ้าเป็นอย่างพวกเกม Genshin มันก็อาจจะไม่ลื่นเนาะถ้าปรับสุดเพราะมันเป็นเกมปราบเซียนเลยเกมนี้นะครับแต่ถ้ามาดูหนังฟังเพลงนะครับหน้าจอ Liquid Retina เนี่ยก็ยังถือว่าคมชัดดีนะครับ เสียงลำโพงก็เสียงดังดีนะครับเป็นลำโพงคู่ด้วยนะครับผม เล่นเฟซเล่นไลน์ถ่ายรูป Instagram เนี่ยยังถือว่าตอบโจทย์นะครับถึงแม้จะเป็นกล้องหนึ่งตัวนะ มีพวกโหมดภาพถ่ายบุคคลนะครับ กล้องถ่ายรูปก็ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับถ่ายวิดีโอได้ถึง โฟร์ เค หกสิบ frame rate เลยนะครับผมมีระบบกันสั่นแบบลื่นๆอ่ะที่เป็นแบบพวกสาย vlog แบบนี้ สำหรับใครที่อยากจะได้กล้อง สอง ตัวนะครับ ก็แนะนำเป็น เท็น เอส หรือ เท็น เอส Max เท็น เอส กับ เท็น เอส Max เนี่ยไม่มีผลิตขายในปี สองพันยี่สิบ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ทาง Apple เขาเลิกผลิตไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ เท่าที่มีผลิตขายขายในศูนย์ในช็อปเนี่ยก็จะเป็น iPhone XR นะครับ บอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นกระแสมาแรงแล้วก็ยอดขายเนี่ย เรียกว่ายังตีตลาดได้ดี แล้วก็วันนี้มาแนะนำสำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการ iPhone XR ราคาถูกๆนะครับผมเอามาใช้งานทั่วไปเล่นเฟซเล่น ไลน์เงี้ยถือว่าคุ้มค่าดี